แม่พาช็อป
ลูกพาชิม
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่พาช็อปลูกพาชิมนะคะ พามาอยู่ที่ตะวันออร์แกนิกฟาร์มค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าที่ฟาร์มเนี่ย จะมีอะไรให้เราเก็บผลผลิตบ้างไปชมกันเลยค่ะ จะมี โรงเรือนแรกนะคะ ที่เราเห็นเมื่อกี้คือ มะเขือเทศนี่เป็นผักสลัดญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ส่วนอันนี้ ก็คือ เป็นสตรอเบอรี่นะคะ เป็นออร์แกนิกนะคะ โอเค เรามาเก็บสตรอเบอรี่ที่ไร่ ตะวันออร์แกนิกฟาร์มนะคะ ไปเดี๋ยวแม่บีจะพาไปชมมันเป็นไร่สตรอเบอรี่ที่ เป็นออร์แกนิกนะคะ ไม่มีสารพิษไม่มียาฆ่าแมลงค่ะ ไปดูกันเลย มาค่ะมารินมา ฝั่งนี้
มาเล่นตาถ่ายวิดีโอนะ มาเล่นกับถ่ายฮะ
นี่
นั่น
โอเคโอเคโอเค ลินเห็นไหม
ไม่เห็น
นี่เร็วมาลินตามแม่มาแล้ว เอา นี่นะคะมาลิน มาดูใกล้ๆนี่มาลินมา นี่ ออร์แกนิกนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเหมาทั้งโรงเลย มาลินมาตรงนี้แล้ว นี่นะคะ แม่บีจะชิมให้ดูเลย
พอละ นี่เด็กเก่าแล้วกันพี่
หวานมากไม่มีความเปรี้ยวเลยค่ะมาริน ทุกคนอยากให้มาเที่ยวกันนะ มารินเก็บต่อ
ตั้งไกล
มารินค่ะตัดค่ะ ตัดเลยค่ะ นี่อีกอันนึงค่ะ อุ้ย ระวังลูก นี่ลูกใหญ่นะหวานฉ่ำมากเลย มาค่ะ
อืม
วาง
พอละยัง
ไปเราไปฝั่งโน้นบ้างให้พี่ตัดลูก มาลินมาค่ะ
โอ้
นี
สตรอเบอรี่เยอะจัง
่ อุ้ยมารินอันนี้ฉ่ำมากลูกต้องตัดแล้วค่ะ
แล้วสิบอกแกแนะนำ
เดี๋ยวแม่จะถือให้มารินลินจับที่สตรอเบอรี่ค่ะเดี๋ยวแม่จะถืออันนี้ให้ มาริน โอเค
อุ้มยังจะอีกโมแมนเดี๋ยวจะได้
โอเค อะไรค่ะ ลินจับลูกมันก่อนถูกต้องลูกอ่ะ
เลยแถวนี้เต็มเลย
โอเค ตรงนี้มาริน โอเค ไปมาริน
มาดิ ยิบก้นมือก่อน
เห็นไหมได้เยอะยังมารินมานี่ค่ะ
ตัวหน่อยเดี๋ยวจะ
ได้เยอะยังว้าว
ไปไหน
ถ้าเปิดเป็นสวนนั่นใช่ไหม
ไหนมาริน ไปค่ะ อุ้ย ลินอันนี้อันใหญ่จัง ไหนดูสิ
โอ้โห
โอเคอันนี้ยังไม่สุกลูกเรายังไม่เอาค่ะ นี่ตรงนี้ตรงนี้
ตัวนี้
ตรงนี้ตรงนี้
ไอ้หูเพื่อนนี่พอเนอะแม่หมอนพอเนอะอันกินมาเก็บไว้
โอ้โห
ตะวันออร์แกนิกฟาร์ม
ว้าว
เอาเหลืองกันยังไงลูก เออละพอละพอพอพอ นั่นบอกละ
สุกแล้วตะดุง
สุกดี
อยู่ตัวนี้
ครับหมอน
อ่ะเดี๋ยวแม่ดึงให้โอเคอ่ะ
พอละเดี๋ยว
เป็นฟาร์มออร์แกนิกนะคะตาดุงไม่มียาค่ะ
ให้ชิมได้เลยลูก
ชิมได้เลย
ครับปลอดภัยครับ
มาลิน
เอามาลินตัดที่ตาดุงค่ะ
ปลอดภัยครับมียา
ไม่ได้ใช้อะไรสักอย่างเลยครับ
ปลอดภัย โอเค
นี่อ่ะ
เป็นยังไงมาลิน เดี๋ยวก่อนตาดุงชิมอยู่เป็นยังไง
อร่อย
อร่อยเหรอรสชาติเป็นยังไงคะ
หวานเปรี้ยว
หวานเปรี้ยวนิดนึง อ๋อ
เปิดกำลังเปิดที่ก็ไม่บอกเปิด
เอามาลินหยิบให้ยายมวนหนึ่งลูก
มายายจิ้มก่อน
หยิบให้ยายมวนหนึ่งลูก
ยายก่อน
อือหือ
มาก่อน
เอาไป
อืม
โอ้ขอบคุณค่ะ
กิจกรรมครอบครัวอันนี้คือ
นี่อันนี้
ฟาร์มออร์แกนิกนะคะไม่มีสาร
ลูกนี่นั่นนะ นั่นนะ
และตอนนี้ในโรงเรือน
พอละพอละลูกนี้เบิร์ดเนี่ยเอาลูกเดียวพอ มาเอาแถวนี้เลย นี่เบิร์ดเนี่ยเดี๋ยวทุก มาเพ่มาเพ่
อ๋อนั่นลูกใหญ่
นี่ลูกใหญ่นี่ลูกใหญ่
นี่ลูกใหญ่
นี่ลูกใหญ่
นี่ก็ลูกใหญ่ตาดุง อ๋ออันนี้ด้วยโมลิน
บริ
นี่ด้วยโมลิน
ลูกใหญ่
ไหนลูกใหญ่ตาดุงไหนดูสิ
โอ้เริ่มได้เยอะแล้ว
เหลือข้างหน้าไปกับ
มาลินอันนี้หน่อย ลินอันนี้หน่อยอ๋อ
โอ้โหนี่ลูกไก่ เดี๋ยวก้าวไปแห่
อ่ะ
นี่
ว้าว ว้าว
ไว้ข้างหลังนั่นน่ะ
เอาเลยลูก
ให้กินไป
นั่นน่ะ
ฝนมันมี
ใหญ่
อะไรมากินอ่ะ
ใหญ่
ไม่เป็นไรลูก
สามลูก
มันเป็นรูไหม
มี
มีรูก็ไม่เอาค่ะ โลนมันจะช่ำนะลูก
ไปยังนี่
มุลิน
เก่งมาก
มุลินลูกใหญ่
เฮ้ยตาดุงเจอลูกใหญ่ เขาจะซื้อเป็น
เดี๋ยวที่จะเก็บหื่นม้วนเลยนี่
จะซื้อเยอะๆเลย ออร์แกนิกแบบเนี้ยเนาะ เห
ไหน ไหนลูกยาย
มาสวนเลยไหม โอเคค่ะ มาแม่บีจะมาตัดให้ทุกคนดูบ้างนะคะ เดี๋ยวหาก่อน
เต็มตะกร้าแล้วเหรอครับ
นี่ไงอันนี้ลูกหนึ่ง
อ๋อแดงๆนะลูกไอ้แดงไม่ต้องไอ้แดงไม่ต้องเก็บเด้อ เดี๋ยวมันหูห้อมช้ำ
ไป มาค่ะ
ขอตัวเงินนะ เด้อตัวนี้
มานะโมลิน ดูอันนี้นะ อันนี้มีแมงไหม ไม่มี อันนี้มันฉ่ำมากเลยนะคะ นี่ เห็นไหม นี่ มะเขือเทศ ก็ออร์แกนิกเหมือนกันนะคะ อันนี้เราอยู่ที่โรงเรือนของมะเขือเทศ
ทุกหมากมันจะรุด
โอ้โห
เนี่ยรุดแล้วเนี่ยนั่นน่ะลูกนี่รุดแล้วเนี่ย
ลูกดกสวยมากค่ะ
แต่ยันก็
ชิมสิ เอียนปะ เป็นยังไง
เดี๋ยวคนกินได้ไง
ยังไงแม่มดเอียนปะ
ยันน้อยลูกกินได้ก็
เอียนนิดนึงเหรอ อร่อย อ้าวเราต้องชิมแล้วล่ะเอาไปยายมวนเดินตรงไปอีก พอโอ้ยายมวนหล่น
กินนะกันลูก
เออลูกจิ้มมาก่อน
ส้มสีดาส้มเหมือนกินเห็ดกินที่มันเนี่ยสลัดนี่เนาะ
โอเค มาลองชิมกันเลย
ใครหิวน้ำมากินน้ำพี่ยายเด้อ
เหมือนเชอร์รี่เลย มะเขือเทศเชอร์รี่อ่ะ
หิวน้ำก็ครับ
ตาเด็กไปไหน
ไม่เอียนเลยค่ะอร่อยมากใส่สลัดนี่คือปังอร่อยเลิศ อุ้ยมีไอศครีม homemade ด้วย แต่ว่าเด็กๆเป็นน้ำมูก
เราอยากกินอ่ะ
ผู้ใหญ่ก็กินสิไอศครีม homemade นะคะ อันนี้เป็นเมลอนมีเนื้อเมลอนด้วยเห็นไหม
ฉ่ำๆนะ
มีข้าวเบอรี่ด้วย แล้วก็มี
มันหอมหวานมาก
อะโวคาโด
รสชาติอะโวคาโดเป็นไง
อร่อยครับ
เหมือนเอาอะโวคาโดมาทำ เนื้อล้วนๆเลยใช่ไหมครับ
ครับ
เอาโมลินเป็นไงคะ
ลินเป็นไงคะสตรอเบอรี่เป็นไงบ้าง
เป็นไงเปรี้ยวไหม
ไม่เปรี้ยว
เมลอนดู อม โอเค
โอ้โห มีที่ให้นั่งชมวิวด้วย ถึงแล้วนะตะวันออร์แกนิกฟาร์ม อุ้ยถ้าเป็นตอนที่ ทุ่งนาสีเขียวนี่จะสวยมากนะคะ โกโก้ปั่นค่ะ
โกโก้ปั่นหวานปกตินะคะ
เอาค่ะหวานปกติ
นมอะไรดีอ่ะเด็กกินอะไรดี
ว้าวมีวิวข้างนอกสวยมาก
ตามกด subscribe กดกระดิ่งให้แม่พาช็อปลูกพาชิม บ๊ายบายค่ะ